ณ ธุดงคสถานชลบุรี คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรี ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ เนื่องในวันพระที่ผ่านมา โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม โดยนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย เพื่อให้ใจหยุดนิ่ง พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญ และยังได้น้อมอุทิศบุญกุศล ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปสู่สัมปรายภพ เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรง ผู้ที่มีทุกข์ก็จะพ้นจากความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้ว ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อความดับทุกข์ พบสุขที่แท้จริง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เมื่อแสงสว่างจากโคมประทีปได้ถูกจุดขึ้นเป็นสัญญาบ่งบอกว่า เป็นดั่งประทีปธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ส่องกลางดวงใจของทุกคนในค่ำคืนนี้ ซึ่งทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก เพราะทราบดีว่าอานิสงส์ของการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์มากมาย ทำให้เกิดทิพยวิมาน ทิพยสมบัติ และได้เสวยทิพยสมบัติตลอดกาลนาน และเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เป็นเหตุให้ได้สร้างบารมียิ่งๆขึ้นไปค่ะ